ถาวรวิระจันทร์โปรจอมเก๋าวัย 54 ปี เค้นฟอร์มเก่งในช่วง 3 หลุมสุดท้ายนะครับแซงคว้าแชมป์กอล์ฟอาชีพที่จังหวัดลพบุรีครับ กอล์ฟสิงห์ออลไทยแลนด์กอล์ฟทัวร์รายการธงชัยใจดีฟาวเดชั่น 2020 แข่งขัน 3 วันนะครับ ชิงเงินรางวัลรวม 4 ล้านบาท ที่สนามศูนย์พัฒนากีฬามณฑลทหารบกที่ 13 จังหวัดลพบุรี เป็นกอล์ฟอาชีพชายรายการแรกที่กลับมาแข่งขัน หลังจากที่โควิด-19 ระบาดในรูปแบบของ New Normal โดยโปรเล็กถาวรวิระจันทร์โปรจอมเก๋าวัย 54 ปี ผู้นำวันที่ 2 วันสุดท้ายฟอร์มไม่ค่อยดี ก่อนจะมาเค้นฟอร์มเก่งในช่วง 3 หลุมสุดท้าย เก็บ 2 เบอร์ดี้ สกอร์ 1 อันเดอร์พาร์ 69 สกอร์รวม 3 วัน 8 อันเดอร์พาร์ 202 แซงคว้าแชมป์พร้อมกับรับเงินรางวัล 600,000 บาท ส่วนอันดับ 2 เป็นธนพัฒน์พิชัยกุลอดีตนักกอล์ฟสมัครเล่นทีมชาติไทย เจ้าของเหรียญทองประเภททีม และเหรียญเงินประเภทบุคคลกีฬาซีเกมครั้งที่ 30 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ที่เพิ่งเทิร์นโปรเป็นนักกอล์ฟอาชีพ ลงเล่นเป็นรายการแรกทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ รอบสุดท้ายหวดเพิ่ม 2 อันเดอร์พาร์สกอร์รวม 7 อันเดอร์พาร์ 203 รับเงินรางวัล 380,000 บาท อันดับ 3 ร่วมมี 2 คนได้แก่อิทธิพัฒน์บูรณธัญรัตน์กับนำโชคตันติโภคากุล สกอร์เท่ากันที่ 6 อันเดอร์พาร์ 204 รับเงินรางวัลคนละ 145,400 บาท ด้านนักกอล์ฟสมัครเล่นที่ทำผลงานดีที่สุดคือปรัฐกรสุยศรีสกอร์ 5 อันเดอร์พาร์ 205 สำหรับสิงห์ออลไทยแลนด์กอล์ฟทัวร์รายการต่อไปจะไปแข่งขันกันที่สนามบูรพากอล์ฟแอนด์รีสอร์ทจังหวัดชลบุรี ในรายการสิงห์พัทยาโอเพ่น 2020 ระหว่างวันที่ 13-16 สิงหาคมนี้ นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเถื่อนเฉย รายงานจากจังหวัดลพบุรีครับ